สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็ได้เวลามาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เป็นคลิปตัดต่อค่ะ
อันตรายจังเลยแม่เสียเลย
ไม่ใช่คลิปทำยาวๆเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่เมนูทำปลาเลยค่ะเพื่อนๆดูนะคะ คนยืนมองก็บอกระมัดระวังมีดจะบาดมือ <laughs> อันตรายอันตรายคนทำกับคนดู คนทำไม่กลัวคนดูกลัวแทน ปาดชิ้นปลาวางไปกองรวมกันค่ะเพื่อนๆผู้รับชมชมภาพชมบรรยากาศการทำปลา
โฆษณา
กับยายไปนะคะ เพื่อนๆช่วยยายทำปลาค่ะดูค่ะหั่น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 ใส่ถุงไว้ จะได้แกงตอนเช้าค่ะดูนะคะ เราจะมาทำเมนูปลาแกงส้มค่ะ เพื่อนๆผู้รับชม ชมความอร่อยของยายทำ แกงอาหารปลานะคะ แกงส้มค่ะวันนี้ดูนะคะ หั่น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  หลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วเราก็จะหั่นปลาใส่ถุงเอาไว้แกง
เสียวจังเลยแม่ หยุดทำเสียงนั้นได้ไหม
ตอน เช้าจะได้ไม่วุ่นวายนะคะทำใส่ถุงเลยค่ะเพื่อนๆเตรียมค่ะ
นี่
เครื่องปรุงลง แกงเลยค่ะดูนะคะ เอาเครื่องปรุงรสลงไปให้เรียบร้อยทำให้สุกคนๆให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆดูนะคะคั่ว พริกแกงค่ะ ดูนะคะ หลังจากที่เราตำเอาไว้เราก็เอามาเติมน้ำเติมเครื่องปรุงรสตามใจชอบเพื่อนๆชอบรสหวานมันเค็ม อะไรก็เติมลงไปได้ตามใจชอบเลยนะคะ เพื่อนๆชอบรสไหนเติมค่ะ ปรุงเครื่องค่ะ ยายคั่วแล้วนะคะ เครื่องจะสุกแล้วค่ะ ดูนะคะ เมนูแกงส้มค่ะ ใส่เครื่องลงไปคนๆให้เข้ากันให้เครื่องสุก ทั่วถึงกันนะคะ เพื่อนๆผู้รับชม เป็นยังไงคะ กับการทำอาหารของยายคั่วๆคนๆ <laughs> ยายพูดเล่นค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะ เมนูแกงส้มใส่แครอทลงไปใส่เห็ดใส่ ผักค่ะ ดูนะคะ ใส่ใส่ใส่ค่ะ จะได้สุกคนๆให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ ใส่ผักค่ะ ยายก็พูดไปบ่นไปคนเดียวค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะ ใส่แครอทลงไปใส่เห็ดใส่ผักคนให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ เพื่อผักจะได้สุกทั่วถึงกันนะคะ นี่คือเมนูแกงส้มนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆชอบ ผักแบบไหนชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงอันกันเลยนะคะเพื่อนๆ ยายก็บรรยาย ไม่ค่อยถูกนะคะเพื่อนๆ การทำกับการบรรยายไม่ค่อยเข้ากันค่ะ <laughs> ดูนะคะ เติมเครื่องปรุงรสค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบรสไหนก็เติมลงไปค่ะ
นะ
ใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆ เติมคนอร์ค่ะ ดูค่ะ เติมคนอร์ลงไปนะคะ เพิ่มรสชาติความอร่อย ให้เมนูอาหารอร่อยอร่อย เติมค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบรสไหนก็เติมไปค่ะ ยายก็บรรยายไม่ค่อยเป็นค่ะ ทำไปพูดไปบ่นไป เพื่อนๆก็รับฟังกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องยายคลิปล้านวิวด้วยนะคะ ฝากช่องคลิปยายด้วยนะคะเพื่อนๆ ดูนะคะ เครื่องเคียงที่เราเตรียมใส่ถุงไว้ วันนี้ก็เอามาเทลงปรุงได้เลยค่ะ ใส่ผักลงไปค่ะเพื่อนๆ รอให้สุกแล้วก็เติมผักลงไปเรื่อยๆค่ะ ผักไหนที่สุกยากหน่อยเราก็เติมลงไปก่อนนะคะ ใส่ดอกกะหล่ำลงไปค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราทำความสะอาด ใส่ถุงไว้เราก็เอามาแกะใส่จานแล้วก็เทใส่เลยค่ะ เพราะว่าเราทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ดูนะคะ เติมผักเติมผักค่ะเพื่อนๆ เพื่อความอร่อยอร่อยค่ะ ดูนะคะ สนุกสนานกับการทำอาหารค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เติมผักลงไป รอแค่สุกค่ะ ดูนะคะ เติมผักเติมผักค่ะเพื่อนๆ เพื่อความอร่อย ยายก็บรรยายพูดเกินไปเนาะ <laughs> ดูค่ะเพื่อนๆ คนผักให้สุกค่ะ ค่าเวลารออาหารสุกค่ะ ยายก็พูดเล่นค่ะ ดูนะคะ ชวนเพื่อนๆมาทำอาหารก็มาคุยเล่นด้วยค่ะ เตรียม ผักให้สุกนะคะเพื่อนๆ เติมผักลงไป ดูค่ะ ปิดฝารอผักสุกค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะ รอผักสุกค่ะเพื่อนๆ นี่ผักเริ่ม สุกแล้วเราก็เปิดฝาแล้วก็ใส่ผักอื่นลงไปนะคะ ดูใส่ ผักลงไปคนให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ ใส่ผักค่ะ คนให้เข้ากันเพื่อผักจะได้สุกทั่วถึงนะคะ ดูค่ะเพื่อนๆ เพิ่มความรสชาติความอร่อย รสหวานของผักจะทำให้เมนูอาหารของเราน่าทานมากขึ้นค่ะ ดูนะคะ เติมลงไปค่ะเพื่อนๆ แล้วก็รอให้ผักสุกค่ะ ดูค่ะ เติมลงไปเรื่อยๆค่ะ ให้ผักสุกนะคะ เติมค่ะเพื่อนๆ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากัน ชมยายทำอาหารนะคะ เมนูก็จะแบ่งไปวัดด้วยค่ะ เมนูแกงส้มปลา ทำเหมือนกันไหมคะเพื่อนๆ หลังจากที่ผักสุกแล้วเราก็เติมปลาลงไปค่ะ ดูนะคะ เติมปลาลงไปค่ะเพื่อนๆ เติมปลาลงไปค่ะ อร่อยอร่อยกับแกงปลา แกงส้มปลาใส่ผัก ยายก็พูดเล่น <laughs> คนพูดกับคนทำอาหารบรรยายไม่เข้ากันเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ดูค่ะ เติมลงไปค่ะ เติมชิ้นปลาลงไปนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่ผักสุกเราก็มาเติมชิ้นปลาลงไปค่ะ คนให้เข้ากันรอให้ปลาสุกค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะ กดลงไปค่ะ เติมเครื่องปรุงรสตามที่เราชอบนะคะ รอปลาสุกค่ะ เป็นอันเสร็จเมนูแกงส้มปลาวันนี้ค่ะ ดูนะคะ เติมปลาค่ะ เติมลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราทำเยอะค่ะ เราแบ่งไปวัดด้วย ใส่ชิ้นปลาค่ะ ปลาที่เราทำเอาไว้เติมลงไปค่ะเพื่อนๆ เมนูอร่อยๆ เติมผักค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ ยายก็บรรยายไม่ค่อยเป็นนะคะ คิดว่าเพื่อนๆทุกคนทำเป็นกันทุกคนนะคะ
อันนี้ก็ของที่สวนหรือเปล่า
เมนูแกงส้มปลาค่ะ ยายลงภาพนิ่งไปแล้วเมื่อเช้า เมื่อวานตอนเย็นก็ลงภาพนิ่ง เมื่อเช้าก็ลงภาพนิ่ง ตอนเย็นก็มาใส่คลิปวิดีโอให้เพื่อนได้ชมว่าแกงใส่อะไรบ้าง คิดว่าเพื่อนๆรู้จักว่าแกงใส่อะไรบ้างแล้วนะคะ ยายก็ชวนเพื่อนๆกินข้าวค่ะ ดูนะคะ หลังจากที่ตักแบ่งไปวัดแล้วเราก็มาทานข้าวแกงส้มปลากันนะคะเพื่อนๆ รับประทานอาหารกันให้มีความสุขนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของยายช่องคลิปล้านวิวนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนยายด้วยดี ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีแต่ความสุขความเจริญสมหวังเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ